งานแล้วตามมาเชียร์คุณขนาดเนี้ยคือคุณเคยไปทำงานที่จีนด้วยหรือเปล่า
ครับ คือจริงๆแล้วเขาติดตามผลงานเหมือนกับว่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับแล้วเขาก็
ครับ
อ๋อ
ติดต่อกับแฟนคลับชาวไทย เพราะว่าคือผมเนี่ยมีการไป meeting ที่จีนด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ ก็มีอยู่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งครับ
ผมว่าไปเล็กนั่นแหละ
ไม่น่าเล็กแล้วแหละ
ไปถึงโน่นก็ไปเล็กนั่นแหละ
เล็กๆเล็กๆครับ
ค่ะ
อ๋
โอ้โห
แล้วก็มี
แต่
อ
มาบ้างมาแบบแซมๆบ้าง
แต่จะบอกว่าไปที่ไหนเนี่ย แฟนคลับก็จะมีแบบตามไปทุกที่เลย
ครับผม
นะคะ โอ้โห น่ารักมาก
น่ารักมาก
จากคุณอ๋อมจ่ายคนละเท่าไหร่ล่ะคะ ดิฉันจะให้พี่ชายดิฉันบ้างอะค่ะ
อ๋อจะไปเกทับเหรอครับ ผมจ่ายไม่เยอะมากผมจ่ายด้วยใจ
เอ๊ะครับ โอ้
คือผมก็จะบอกคุณด้วยว่า ผมเคยจ่ายด้วยใจมาแล้ว แต่ตอนนี้
แล้ว
เป็นไง
ใจผมจ่ายให้ใครไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่าผมจะแต่งงานแล้วนะครับผมผมทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม
เออ อาใจ อ่าอาใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
พอแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย
นี่มาจากกรุงเทพ
แหม
โอ้โห
มาจากกรุงเทพครับผม
ใจจริง ๆ เลย
อ่าช่วงเวลานี้นะครับก่อนหน้านี้ที่คุณอ๋อมจะมาเรามีการประกวด
นะคะน่ารักมาก
Street Cover Dance
ค่ะ
ครับ
ไป เราจะให้คุณอ๋อมครับอยู่เป็นสักขีพยานนะครับ
ยินดีครับผม
ค่ะ
ในการประกาศผลรางวัลนะครับว่าใครได้รางวัลชนะเลิศ Street Cover Dance ไป
ครับ
ช่วงเวลานี้ครับเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับเรียนเชิญคุณ.